สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพธิ์เงินนะครับแม่ๆ มาดูครับ
ครับ เราก็เร็ว เสียง เสียงก็เร็ว เสียงก่อน เสียง ครับก็เร็ว
ดูครับ นี่น้องเบียร์ครับผม หาอาหารมาให้น้องโพ
ครับ
วันนี้ได้อ้อยนะครับผม ดูครับผม วันนี้อากาศก็ถือว่าอากาศยังเย็นอยู่นะครับแม่ๆ วันนี้มีกล้วยมาเติมพลังให้น้องโพนะครับผม กล้วยดูครับ นี่น้องควรป้อนเลยครับผม ห้าหวีนะครับเนาะ ให้ทานก่อนออกทัวร์ เพิ่มกำลัง เพิ่มพลังนะครับแม่ๆ ครับผม
เสียงก็เร็ว ครับก็เร็ว ครับก็เร็ว เสียง เสียงก่อน
นี่ครับผม ทานกล้วยนะครับผม วันนี้ออนทัวร์ช่วงเช้าก็น้องโพอิ่มมากนะครับแม่ๆ อิ่มมากๆ เลยนะครับ ข้าวเหนียวกล้วยเยอะ เพราะว่าเป็นบ้านใหญ่นะครับ บ้านที่เราเข้าเมื่อเช้านี้เป็นบ้านหกผู้ใหญ่บ้านนะครับผม นี่เติมพลังนะครับผม ก่อนเข้าทัวร์ในหมู่บ้านช่วงค่ำนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าการออนทัวร์ช่วงเช้าก็ถือว่าผู้คนเยอะนะครับ เพราะว่าช่วง <laughs> อากาศเย็นนะครับ คนแก่ไปไหนไม่ได้นะครับ นั่งผิงแดดนะครับ <laughs> แม่ๆ ครับผม ผู้คนเยอะนะครับผม เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านผิงแดดบ้าง ก่อไฟผิง เพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับแม่ๆ นี่วันนี้เราก็มาพักข้างเขาดูครับ โอ้ วิวสวยมากนะครับผม เติมพลังนะครับ ได้กล้วยห้าหวีนะครับผม กินช้านะครับ นี่กำลังหมดหวีหนึ่งนะครับผม ดู มีกิ่งไผ่ด้วยนะครับแม่ๆ กิ่งไผ่ก็ถือว่าไม่งาม บ่งามครับ บ้านเฮาเอิ้นกิ่งไผ่อยู่ข้างเขานะครับผม หวีที่สี่เนาะนี่ หวีที่สามเนาะ โอ้ เพิ่มพลังเนาะ ก่อนเข้าหมู่บ้านจะได้โชคจะได้หมานนะครับผม นี่แหละครับแม่ๆ การออนทัวร์เราไม่ได้เดินทั้งวันนะครับ ช่วงเช้านี่ก็ประมาณ 4 โมงจะพักแล้วนะครับผม ช่วงค่ำก็ 4 โมงครึ่งนะครับ ช่วงนี้ ดูครับน้องเบียร์ กล้วยหวีใหญ่ไหม มาดูหน่อย โอ้ นี่ ดูครับ มีรถ ไหนลองเอามาซิมหน่อย ให้คนเอกซิมหน่อยว่ามันหวานหรือเปล่ากล้วย หวานนะครับผมแม่ หมดห้าหวีนี้ก็น่าจะอิ่มนะครับผม เพราะว่าช่วงเช้าก็อัดข้าวเหนียวมาเยอะกับกล้วยมาเยอะนะครับแม่ๆ บางวันก็อิ่มมาก บางวันก็ไม่อิ่มนะครับแม่ๆ เพราะว่าถ้าวันไหนไม่เจอผู้คนก็ <laughs> แสดงว่าไม่ค่อยอิ่มนะครับผม นี่ หมดแล้ว มีอ้อยให้ด้วยนะครับ หนึ่งมัดนะครับผม เป็นอ้อยที่เราเก็บมาเมื่อคืนนะครับผม อ้อยที่เขาตกรถนะครับแม่ๆ ประมาณ 10 กว่ามัดนะครับแม่ๆ อยู่ที่อำเภอบ้านแท่นนะครับผม อยู่ที่อำเภอบ้านแท่นนะครับ อ้อยที่เขา อ้อยตกรถนะครับแม่ๆ มีแต่ลำใหญ่ๆ สวยๆ เลยนะครับผม เมื่อคืนเอามาบนรถ 10 กว่ามัดนะครับแม่ๆ โอ้ย ส้มหล่นใส่เลยนะครับเมื่อคืน ถามเจ้าของรถ 10 ล้อ รถเข็นอ้อย ท่านว่าเอาเลย เอาเลย เพราะว่าเขาไม่มีคนยกขึ้นให้ เพราะว่ารถมันสูงนะครับผม เขาบอกว่าเอาไปให้ช้างกินเลย เจ้าของเขานะครับเนาะ เขาจอดรถข้างๆ ที่อ้อยตกนะครับ เมื่อคืนน้องโพส้มหล่นเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นอ้อยตัดสดๆ เลย นี่ครับผม โอ้ วันนี้เติมพลังด้วยกล้วยและอ้อยด้วยนะครับแม่ๆ ค่ำนี้ขอให้น้องโพโชคๆ หมานๆ เด้อ นี่ต้นมะขามก็ทำของเขาล้มแล้วน้องภู ต้นมะขามนี่สงสัยเป็นต้นมะขามป่านะครับแม่ๆ <laughs> ดูครับ ปีนี้ใหญ่กว่าเดิมนะครับน้องโพแม่ๆโอ้ใหญ่ อ้วนท้วนสมบูรณ์ด้วยนะครับผม ทีมงานของเราก็ ดูครับล้างพื้นรถนะครับแม่ๆเพราะว่า เมื่อเช้าน้องโพ เยี่ยวใส่รถนะครับผมโอ้ ปกตินี่ไม่ค่อยให้เยี่ยวใส่รถนะครับแม่ๆ ต้องล้างพื้นนะครับเพราะว่า ให้พื้นสะอาดนะครับผม นี่ โอ้ยอ้อยป่านี้กินดีมากๆเพราะว่า สดนะครับเนาะ สด วันนี้อารมณ์ดีแท้น้องโพวีหูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยวีหูตลอดเวลาเลยนี่ มาครั้งนี้นะครับแม่ๆมาครั้งนี้ ตั้งแต่ออกทัวร์มาเกือบจะเข้า2 เดือน ยังไม่เห็นน้องโพนอนกลางวันเลยนะครับแม่ๆ เพราะว่าเขาได้นอนเต็มอิ่มนะครับผมช่วงกลางคืนเพราะว่าไม่มียุงนะครับผม ปกติน้องโพจะนอนกลางวันด้วยแต่ช่วงนี้สงสัย โตเป็นบ่าวจริงๆนะครับแม่ๆไม่นอนกลางวันให้เห็นเลยนะครับผม ถ้า ช่วงหน้าฝนก็อย่างหนึ่งช่วงหน้าฝนนี่ยุงเยอะน้องจะนอนกลางวันบ้างกลางคืนบ้างนะครับแม่ๆ โอ้ดู กินเก่งนะครับกินอ้อยนี่ ช่วงนี้ก็จะกินยอดก่อนนะครับเนี่ย ดูสังเกตน้องโพนะครับ จะกินยอดนะครับผม กินยอดแล้วยอดหมดแล้วก็จะกินลำต้นนะครับ ดู ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดติดตามทางช่องสีดอโพธิ์เงินของเราด้วยนะครับผม ควาญเอกทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะ ควาญเอกก็กราบขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม ทุกกำลังใจนะครับผม ท้ายคลิปนี้ควาญเอกกับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ